กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องค่ะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางฮานอยสายด่วนนะคะ ของเมื่อวานเนาะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ แนวทางเข้าเฉพาะกิจนะคะ สามสอง หลุดนะคะ หนึ่งสาม เข้าชุดเด่นนะคะ เก้าศูนย์นะคะหลุดนะคะ เสียดายนะคะ หกห้า ก็หลุด สามเจ็ด ก็หลุดนะคะ เก้าแปด ก็หลุด แปดสอง ก็หลุดนะคะ หลุดหมดนะคะ เข้าอยู่คู่เดียวเฉพาะกิจนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเด่นนะคะก็จะเป็น หนึ่งเก้า สองห้า เจ็ดหนึ่งนะคะ เน้นก็จะเป็นหนึ่งแปด สองศูนย์นะคะ แถมสองเจ็ดแถมอีกแล้วนะคะ เงินหลายพี่น้อง โอ้ยเนาะ อย่าลืมตามนะคะ หนึ่งหกนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า